วันนี้จะเป็นงานติดตั้งภาคไฟฟ้า Gtone gt4 นะครับ แล้วก็กีตาร์ที่ติดตั้งด้วยเนี่ยคือกีตาร์คอร์ดรุ่น เอ ดี หนึ่งแปดศูนย์ ก็ระบบไฟฟ้าตัวนี้กับกีตาร์ตัวนี้นะครับ ก็ได้มาตรฐานนะครับ สามารถเอาไปเล่นร้านอาหารเอาไปทำงานได้เลยนะครับ มาเริ่มเจาะรูกันเลยครับ ผมจะแปะเทปทุกครั้งนะครับ เพื่อป้องกันรอยขีดข่วนที่อาจจะเกิดจากเครื่องมือไปโดนนะครับ เจาะรูสำหรับใส่ตัวเครื่องเสร็จแล้วนะครับ มาหย่อนสายให้สุดเลย ถอดสายถอดหมุดออกก่อนนะครับ แล้วก็เริ่มอันนี้จะเป็นขั้นตอนการเซาะร่องนะครับ จะเซาะให้ร่อง saddle นะครับลึกลงไปอีก เพื่อที่จะได้วางตัว piezo ไว้ด้านในนะครับ แล้วก็มีพื้นที่สำหรับ saddle ด้วย ด้านในร่องนะครับ ต้องเรียบเป็นพิเศษเลย ต้องเรียบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่งั้นเสียงแต่ละสายจะออกไม่ครบนะครับ หรือว่าเสียงแต่ละสายออกมาเนี่ยก็อาจจะไม่เท่ากันนะครับ แต่ตรงนี้ผมรับประกันให้เลย เพราะว่าใช้เครื่องมือได้มาตรฐานแล้วก็มีประสบการณ์มาเยอะนะครับ ติดตั้งตัวเครื่องเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ต่อสายไฟด้านในครบทุกเส้นนะครับ สายไฟที่มันเกินออกมาผมก็จะเก็บไว้ด้านในของกีตาร์นะครับ เพื่อความเรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับ เผื่อใครจะสั่งกีตาร์โปร่งไฟฟ้าที่ร้านก็ดูคลิปนี้เพื่อเป็นการตัดสินใจแล้วกันนะครับ หรือใครจะเอากีตาร์โปร่งธรรมดาเข้ามาติดที่ร้านก็ได้นะครับ ที่ร้าน Title Music ครับ